สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์ค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 2 สิงหาคมนะคะ เมื่อสักครู่นี่ลิ้นนะคะได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์หนึ่งอะค่ะ มีพี่คนหนึ่งเพิ่นบอกว่า เพิ่นเป็นคนพิการ แล้วก็ เบิ่งคลิปลิ้นทุกมื้อมีความรู้สึกว่าเวลาที่ลิ้นเว้าเพิ่น เวลาลิ้นเว้าไปยิ้มไปเพิ่น ให้เฮ็ดให้เพิ่นมีความสุขได้อะค่ะ ลิ้นก็เลยมีความรู้สึกว่า ลิ้นดีใจที่ คลิปของลิ้นนะคะสามารถทำให้คนนะคะเป็นเพื่อนคนที่เหงาๆได้เพราะว่าลิ้นก็เคยเหงา ลิ้นก็เคยมีความรู้สึกว่าลิ้นเบื่อหน่ายชีวิตอะค่ะแต่ว่าก่อนหน้านี้มันบ่ได้มี YouTube มันบ่ได้มีอินเทอร์เน็ตมันบ่ได้มี Facebook มันบ่ได้บูมขนาดนี้ค่ะก็เลยกลายเป็นว่าณมื้อนั้นลิ้นก็แค่นอน เบิ่งโทรทัศน์อยู่ในห้องค่ะแทบจะเป็นโรคซึมเศร้าเลยค่ะ พอลิ้นมาได้ยิน พอลิ้นมาได้อ่านคอมเมนต์นี่นะคะนะลิ้นมีความรู้สึกว่าลิ้นดีใจ <laughs> บ่ผิดบ่ถูกลิ้นมีความรู้สึกว่าลิ้นดีใจและลิ้นก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การติดตามลิ้นทุกอย่างเลยค่ะ ลิ้นขอบคุณมากๆและลิ้นก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยค่ะเด้อขอให้สู้ๆไปนะคะเนาะ และมื้อนี้ลิ้นก็จะมาเปิดกรุสมบัติของลิ้นนะคะกรุสมบัติของสะสมของลิ้นซึ่งลิ้นไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้มันเป็นของสะสมแต่มันก็เป็นของสะสมซะแล้วนะคะ มาเปิดบ้างค่ะ นี่นะคะ ก็คือกรุสมบัติของลิ้น <laughs> เดี๋ยวค่ะลิ้นสิออกมาให้เบิ่ง ทีละอันก่อน นาฬิกาเรือนนี่สีแดงเลยค่ะของ G-Shock ลิ้นเป็นคนที่ชอบใส่นาฬิกาเรือนใหญ่ๆนะคะลิ้นมีความรู้สึกว่าลิ้นจะใส่แล้วมันจะดูเท่ทะมัดทะแมงอะค่ะลิ้นจะไม่ใช่คนเรียบร้อยลิ้นมักใส่แบบนี้มันเบิงวัยรุ่นอยู่ตลอดอะค่ะและลิ้นก็สามารถใส่ได้ทั้งลิ้น แล้วก็ลูกสาวแล้วก็ทั้งเสี่ยปุ๊อะค่ะลิ้นคิดว่าใส่นำกันได้เบิดอะค่ะ สีแดง เป็นสีที่ลิ้น มักอยู่เด้ค่ะแรกๆเลยค่ะที่ลิ้นซื้อ อันนี้ลิ้นซื้อมาจากพันนะบ่แน่ใจจำบ่ได้ค่ะนี่อันนี้สีแดง เดี๋ยวลิ้นเอานี่วางไว้ จึ๊บเอาหมอนมาวาง สีแดงนะคะ ลิ้นจำไม่ได้ด้วยค่ะว่าลิ้นซื้ออันไหนก่อน แล้วก็สีดำ สีดำล้วนค่ะเห็นไหมคะ สีดำล้วน อันนี้ ลิ้นก็มาค่ะสีดำล้วนเพราะว่ามันจะดูแบบเท่ๆ ใส่กับอันใดก็ได้ค่ะนี่ค่ะ ลิ้นมีความรู้สึกว่าลิ้นใส่แบบเนี้ยมันเหมาะกับลิ้นมากเพราะว่าลิ้นมีแต่ G-Shock ทั้งนั้นเลยค่ะ <laughs> นาฬิกาอันนี้ก็เรือนที่2นะคะ แล้วก็มีอีกเรือนหนึ่ง สีขาวแต่ว่ามันหายไปแล้วบ่รู้หายไปใส่ลิ้น ล้างจานกวาดเฮียนนี่สค่ะลิ้นก็ถอดไว้ บ่รู้ว่าไปหายจังใดอยู่ใดแบบใด แล้วสีเหลืองนะคะสีเหลืองเรือนนี้เหมือนของสาธิตที่จริงอ่ะลิ้นตั้งใจว่าที่ซื้อมาใส่เองอะนะคะเมื่อนั้นอ่ะลิ้นซื้อมา2เรือน ลิ้นซื้อมา2เรือนกับเรือนนี้ค่ะเมื่อนั้นน่ะ กำลังเละอยู่ว่าสิให้สาธิตอันใดแต่ว่า ก็เลยตัดสินใจเอาให้สาธิตเรือนสีเหลือง แต่ลิ้นก็ <laughs> มันเป็นสิ่งที่ลิ้นอยากได้ค่ะลิ้นอยากได้แต่โดนแล้วนะลิ้นก็เลยตัดสินใจไปซื้อมาใหม่เรือนนั่นก็เลยยกให้สาธิตไปแล้วก็ไปซื้อมาใหม่เพราะว่า อยากได้ ก็ต้องได้ <laughs> เพราะว่าลิ้นหาเงินเองค่ะลิ้นไม่ได้ขอเสี่ยปุ๊เด้อค่ะเด้อก็เหมือนว่าเราทำงานด้วยกันนะคะกับเสี่ยปุ๊ค่ะไม่ใช่ว่าที่ให้ผัวหาเงินอย่างเดียวค่ะช่วยเหลือกัน ช่วยทำงานด้วยกันนะคะนี่ก็เป็นเรือนสีเหลือง ที่ลินก็ชอบมาก มันเบิ่ง คือเป็นเด็กน้อยอะค่ะสำหรับเล่น <laughs> สีเหลืองนะคะแล้วต่อไปก็อันเรือนนี่ที่ว่าซื้อมาเมื่อนั้นนะคะซื้อมาพร้อมกัน2เรือนจะมีแต่แบบเนี่ยค่ะมันลิ้นจะบ่ค่อยมีแบบหวานๆดอก นี่ค่ะ เป็นไงบ้างคะ นี่กระเท่ๆแดงดำ เรือนที่4นะคะ เรือนต่อไปก็ อันนี้ ลิ้นกลับไปซื้อแบบว่า ให้มันแบบหวานๆนะคะมันมีอยู่เทือนึงลิ้นขึ้นไปกรุงเทพลิ้นไปงานแต่งงานของน้องซ้าย ไปงานแต่งงานของน้องซ้ายค่ะเดี๋ยวเรือนลิ้นเอาให้เบิ่งก่อน งานแต่งงานของน้องซ้ายอยู่กรุงเทพแล้วลิ้นอ่ะจะไม่มีนาฬิกาที่มันเป็นแบบผู้หญิงเลยลิ้นใส่เรือนนี่ใส่กับชุดราตรีค่ะ ใส่เรือนนี่ใส่กับชุดราตรี ซึ่งมันไม่เข้ากันเลยค่ะมันขัดกันมากเลยนะ เรือนนี่ลิ้นซื้อมา10,000 กว่าบาทนะ ลิ้นชอบอยู่นะ นี่ค่ะ ลิ้นว่ามันเท่ดีแต่ว่าทานมันเบิด นี่ค่ะ สวยนะหนักว่ามันเท่ดีค่ะเนี่ยค่ะกระทะมัดทะแมงดูแบบไอเนี่ย ลิ้นว่าลิ้นมีแต่แบบนี้แหละลิ้นก็เลยตัดสินใจไปซื้อสักเรือนนึงเผื่อว่าวันไหนที่เราเป็นแบบผู้หญิงอะค่ะนี่ค่ะเมื่อใดที่เขาใส่แบบเป็นแบบผู้หญิงแต่งตัวเป็นผู้หญิงเราจะได้ ใส่ให้เขากับเสื้อผ้าของเขาอะค่ะ นี่ ก็จะเห็นลิ้นใส่เรือนนี้บ่อยนะคะเพราะว่ามันจะเป็นเรือนที่แบบว่า ผู้หญิง เวลาที่ใส่ชุดแบบหวานๆอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้ลินก็ซื้อ ซึ่งลินไปเบิ่ง2เทื่อรอบแรกลินบ่เอารอบที่2ลินก็เลยไปเอานะคะ แล้วก็ <coughs> อันนี้ก็เป็นเรือนที่ ลิ้นซื้ออยู่กรุงเทพอันนี้ลิ้นซื้อ 2,000 กว่าแต่ลิ้นบ่ทันได้มาอยู่บ้านเนาะค่ะลิ้นซื้ออยู่บิ๊กซีลิ้นซื้อแบบเนี้ยมาสองเรือนสองสีลิ้นเอาให้น้องสาวไปเรือนหนึ่ง ลิ้นเลือกอยู่ประมาณชั่วโมงนึง <laughs> ลิ้นตัดสินใจว่าได้ว่าลิ้นสิเอาสีใดลิ้นก็เลยตัดสินใจซื้อ2เรือนเลยค่ะเมื่อนั้น เอามาให้น้องสาวเรือนหนึ่ง แต่มัน ก็สวยนี่นะคะเนี่ยค่ะ ลิ้นมามันก็สวยดี นี่ท่านเบิดแล้วบอกอ๋อนี่ท่านเบิด นี่ค่ะนี่สวยไหม 1 2 3 4 5 6 7แล้วเรือนนี้นะคะก็เป็นเรือนเป็นนาฬิกาเรือนเดียวของเสี่ยปุ๊ ลิ้นซื้อแต่ปี57อะค่ะซื้อเรือนนี้ให้เสี่ยปุ๊56หรือ57นี่แหละค่ะ เป็นของขวัญวันเกิดให้เสี่ยปุ๊อันนี้ลิ้นซื้อปีนั้น 13,000 บอกคะเนี่ย G-Shock มันจะใส่ระบบ โซลาร์เซลล์บอกแสงพระอาทิตย์อะค่ะแต่คือบ่ต้องมีการเปลี่ยนถ่านนะคะ ลิ้นก็อาศัยว่าใส่น้ำเล้าได้อะค่ะซื้อแบบนี้ให้เรา สมัยจะมีได้แบบนี้แหละค่ะ กะว่าใส่จนทอดเท่าอะนะให้ลูกใส่น้ำ <laughs> อ่ะ อันนี้ของเสี่ยปุ๊ ต่อมาก็ เป็นเรือน ของผู้หญิงอีกนะคะหลังจากที่นาฬิกาสีขาวลิ้นหาย และลิ้นก็มันหายใช่ไหมฉันก็จะซื้ออีก <laughs> สีขาวนี่ค่ะ สีขาวของเกสนะคะ ก็น่าฮักดีอะค่ะ ก็รู้สึกว่ามันน่าฮักดี <laughs> จักสิว่าจังใดแล้วเนาะค่ะเนาะมันเป็นเครื่องประดับอะค่ะมันก็เป็นเครื่องประดับอีกชนิดหนึ่งของเราลิ้นมักเลือกใส่ นี่ค่ะ เห็นปะคะ นี่อันนี้ของเกส ที่จริงไอ้สีขาวที่มันหายไปอะค่ะสีขาวที่มันหายไปมันจะเป็นแบบนี้นะคะนี่มันเป็นแบบนี้แต่ว่ามันเป็นสีขาว อันนี้ก็ของเกสอันนี้ก็สวย แล้วก็ ช่วงนั้นที่เขามีปฏิวัติ ว่าง2 ปีนะคะ มันจะทหารไร้ทหารมันก็กำลังฮิตนี่ค่ะลิ้นก็เลยไปซื้อ เขากำลังฮิตออกมาช่วงนั้นที่ว่าเลือกตั้งได้บอกเหรอ เลือกตั้งได้พรรคพลังประชารัฐนี่แหละค่ะ เขาก็ทำออกมาขายเป็นรุ่นนี้เป็นรุ่นทหารนะคะ นี่ก็เลยไปซื้อมา อันนี้ก็ของ G-Shock เหมือนเดิม กะว่าใส่กับเสี่ยปุ๊ได้ค่ะ แล้วลินก็ ไม่รู้อันไหนดนใจลินไปซื้อสีเนี่ยค่ะ ซึ่งมันเป็นสีที่แบบว่า มันก็สวยอยู่ค่ะ แต่ว่ามันพอใส่แล้วบ่เหมาะกับลิ้น ที่จริงลิ้นตั้งใจว่าสิให้น้องมิวเดี๋ยวลิ้นกะว่าถ้าน้องมิวเฮ็ดงานกับลิ้นไปจากน้อยลิ้นว่าสิให้น้องมิวอะนะ แต่ว่าน้องไปขายลำโพงแล้วลิ้นกะเลยเอาไว้ให้แก้มหอมใส่ <laughs> ว่าลิ้นบ่ใส่อยากเทื่อค่ะ ลิ้นว่ามัน ดูเด็กน้อยเกินไปโพดอะนะ เนี่ยค่ะ แต่มันกะบ่รู้ว่าสิใส่กับเสื้อผ้าสีใดอะค่ะ นี่ ซื้อมากะว่าสิให้ลูกสาวใส่ แต่แก้มหอมก็ไม่ชอบอีก ไม่ชอบใส่นาฬิกา แต่ว่าแก้มหอมยังเด็กน้อยอยู่ค่ะ แค่ป.4 ป.5 ก็อนาคตก็คงจะใส่นั่นแหละค่ะ อันนี้ก็สีแดงอีกแล้ว แล้วลินก็จริงๆลินก็มักสีแดงอยู่ค่ะ อันนี้ของเกสนะคะ ของเกส ลินไปซื้อเมื่อนั้นมันลดราคาวันแม่ค่ะ ลดราคาวันแม่ ลดราคาวันแม่นะคะ ลดครึ่งนึง นี่ค่ะ นี่จะเป็นตัวเลขนะคะ ของเกส แล้วก็ อันนี้ ของเกสคือกัน ตอนแรกอ่ะ ลิ้นมีนาฬิกา ของเกสค่ะ สายสีน้ำเงิน ลิ้นไปเบิ้งอันไพละเขาขายเสื้อผ้า แล้วเขาใส่นาฬิกาสายสีเนี่ยสวยมากเลย ซึ่งก็เป็นสี ซึ่งก็เป็นอันเนี้ยค่ะ แต่ว่าลิ้นซื้อแล้วลิ้นก็เอาไปให้น้องสาวลิ้น ซึ่งมันเป็นอันนี้นะคะ เนี่ยลิ้นเห็นเขาใส่ถ่ายทอดสดขายของ ลิ้นก็เลยซื้อ ไปน้ำหาซื้อ แล้ว พอสรุปซื้อมา มันก็เป็นวันเกิดของน้องสาวลิ้นพอดี ลิ้นก็เลยยกให้น้องลิ้น ลิ้นก็เลยยกให้น้องลิ้นนะคะ ลิ้นก็เลยยกให้น้องสาวลิ้น ลิ้นก็เลยบ่ได้ใส่ซ้ำ เพราะบ่ได้ใส่เนี่ยค่ะ สวยมากเลยร้ายเนี่ยค่ะ แก้มหอม แก้มหอมสวัสดีลูก หอมมาสวัสดีเลย สวัสดีสวยๆลูกขยับเข้ามาเลย ไม่เป็นไร เนี่ยค่ะ มันก็เป็นลายนี่ แล้วลิ้นก็ยกให้น้องสาววันเกิดนะคะ วันเกิด แล้วลิ้นกลับไปน้ำหาซื้อ เพราะว่าลิ้นอยากได้ ลิ้นก็เป็นแบบเนี้ยค่ะ บ่เข้าใจกัน มันอยากได้ค่ะ ของมันต้องมีบ่ เพราะเอาเนี่ยให้น้องแล้ว มันบ่มี มันบอกค่ะ ลิ้นก็เลยไปน้ำซื้อ ไปซื้อแบบนี้ของเกสเหมือนกัน ซึ่งลิ้นมองว่า สายมันสีน้ำเงินเหมือนกัน แต่มันก็บ่สุดอะค่ะ จังไดล่ะ หรือว่าลิ้นเป็นคนหลายใจฮะ <laughs> ลิ้นก็ไปเอาอันนี้ด้วย และลิ้นก็ไปเอาเรือนนี้ด้วยนะคะ จะเป็นคนที่เปลืองมากเรื่อง นาฬิกา บ่มีเหตุผลนี่อย่างค่ะซื้อเพราะว่าอยากได้ แล้วก็เรือนนี้ก็ของเกสเหมือนกันนะคะ นี่ก็ท่านเบิดอีกบ่นี่ ของเกสอีกเหมือนกัน ลิ้นก็หวังว่าสิใส่แบบว่าวันไหนที่เราใส่เสื้อผ้าแบบเป็นผู้หญิงผู้หญิงอย่างเงี้ยค่ะ มันหลวม นี่ สวยนะคะ เรือนนี้สวย นี่ค่ะ เวลาเขาแต่งตัวแบบหวานๆนั่นสิค่ะเขาก็ใส่ เรือนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย แล้วก็ จะมีเรือนนี่ที่ลิ้นซื้อตั้งแต่ อ๋ออันนี้ก็มีด้วย อันนี้ก็ของเกส โอ้ลิ้นไม่ได้ออกมาใส่โดดเลยเด้เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ของเกสเหมือนกัน ลิ้นไม่ได้ใส่โดดแล้ว อ๋อ ไม่เฮ็ดตั้งไหนล่ะเนี่ย ไม่ได้ใส่โดนค่ะไม่รู้ว่าเฮ็ดตั้งไหนแต่เด้อลิ้นให้เบิ่งก่อนนี่ค่ะ นี่ค่ะ อ๋อ อันนี้มันต้องเสียบกันกับคู่อันนี้ โอ้ยจำไม่ได้เลยเฮ็ดจังไหนเนาะบัดทีนี้เอา อันนี้บอกค่ะเฮ็ดจังซี่บ่เหรอ จำไม่ได้เด้นี่ มันถือบ่เนี่ย นี่ละค่ะนี่ละเดี๋ยวลิ้นไปคิดก่อนว่ามันใส่ยังไงลิ้นจำไม่ได้เพราะว่าลิ้นจำไม่ได้ แล้วก็อันนี้ลินซื้อที่กรุงเทพ กะว่าสิใส่หวานๆแต่ว่าตอนนั้นบ่ทันได้ฮู้ว่ามันมีของเคาน์เตอร์ของพวกแบรนด์พวกอีหยังเสียค่ะ ลินก็เลยบ่ได้ไปซื้อแต่ว่าลินใส่บ่คือ ตอนแรกเอาให้น้องอะเด้ไปเอาคืนมาอีก ไปเอาคืนมาใส่ นี่ค่ะ จำบ่ได้ซื้อหลายโพด แล้วก็นี่ลินก็ซื้อของถูกๆค่ะเนี่ยไปซื้อในอันที่เขาขาย ว่ามันเท่แต่ว่า ของบ่ อันนี้ดอกนี่ ไว้ใส่เห็นงามๆคือเขาเห็นเขาใส่แต่กับบ่งามคือเขาติล่ะ ของก๊อปค่ะเนี่ย ของก๊อป นี่ค่ะ นี่ก็มี เรื่องนี้น้อยๆนี่ค่ะ ซื้อมา1,000 กว่าบาทก็ อุ้ย จากนาทีแล้วเนี่ย15 นาทีเอาเลยค่ะ อันนี้แหละค่ะ ก็คือว่าลิ้นมีของสะสมลิ้นนะคะ ก็คือนาฬิกานี่แหละค่ะ นาฬิกาลิ้นออกมาให้เบิ้ง อันนี้ก็ อันนี้น้อย แต่ว่าใส่บ่คือได้ละค่ะเนี่ยจังใดนี่ค่ะ ของคาซิโอ <laughs> มันมีอีกเดือนนึง แต่ว่าอยู่ใส่บุค่ะ อันนี้ก็เป็นของแก้มหอมน้าอ้อซื้อให้ นี่ก็คือของสะสมของรินนะคะ นี่เด้อ ก็คือของสะสมของรินค่ะ นี่นะคะ ของสะสมของรินนะคะ ว้ายมันสีเฮียค่ะเฮียแล้ว <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ ลินกะเอามาให้เบิ้งนี่แหละค่ะ ลินขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามลินค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ